สวัสดีนะครับ ผมชื่อ รณพรนะครับผม ชื่อเล่นชื่อโจครับผมก็รับบทเป็น รุทนะครับผมเป็น เพื่อนลูกเสือโรงเรียนชายล้วนนะครับผมที่มา อยู่ด้วยกันแล้วก็จำเป็นที่จะต้องเข้าค่ายด้วยกันนะครับผมเป็นค่ายรู้สึกว่าจะเป็น ค่ายสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมเพราะมันเป็นช่วงม สาม แล้วเพราะม สี่ ไปมันก็ไม่มี ไม่มีลูกเสือแล้วก็จะเป็นรอดอแทนนะครับผมแล้วก็ในหนังเรื่องนี้ก็จะมีแบบว่าเออแอบจิ้นจิ้นกันบ้างอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันในหนังเองแล้วกันนะครับผมไม่อยากสปอยเยอะครับผม หนังเรื่องนี้นะฮะสำหรับผมผมคิดว่าให้ อะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับผมก็น่าจะให้เกี่ยวกับว่ามิตรภาพของเพื่อนนะครับที่แบบว่ามารักกันได้แล้วก็เวลารักกันก็แบบรักกันมากๆรักกันจริง ๆ นะครับผม ก็แบบตั้งแต่ตัวละครเลยนะครับมันไม่เคยสนิทกันมาก่อนจนมาเจอค่ายลูกเสือแห่งนี้ครับมันทำให้แบบว่าตัวละครรักกันโอเคนะครับผมก็สำหรับผลงานนี้ก็จะอยู่ที่ Wayufilm Production นะครับเป็นช่อง YouTube นะฮะติดตามกันได้ที่ YouTube นะครับก็ไปรับชมกันได้นะครับความตื่นเต้นของผมความสนุกของผมมันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเอาเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ของพวกเราเป็นไงกันบ้าง สนุกกันหรือเปล่าแน่ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผม